เลี้ยงสงกรานต์ค่ะ ไก่ 2 กิโล ปลา 8 กระป๋องนะคะ ปลาซาดีน ปลาทูน่า 8 กระป๋อง ข้าวพร้อมนะคะ กำลังจะปล่อยสวายข้างใน ได้ยินไหมคะ ร้องกระจองงอแงกันหมดเลย หิวจะแย่อยู่แล้ว โอเคลูกเด็กๆ แป๊บหนึ่ง ถ่ายไม่ทันค่ะ กว่าจะแจกหมดก็ กินอย่างเร็วมาก กว่าจะแจกข้าวหมดทุกคนก็กินกันจนจะอิ่มหมดแล้ว ไม่เอาค่ะลูก ไม่เอาค่ะ แบ่งกัน มีอีก มีอีก เมื่อวันศุกร์นะคะ ก็ได้น้องนะ ที่ดูช่วยหลวงพี่ดูแลแมวอยู่ที่วัดนาวงมาช่วยล้างกรงให้ แต่วันนั้นพี่เลยไม่ได้ถ่ายรูปเลย ก็ขอบคุณมากๆ มีอะไรก็คอยช่วยเหลือพี่ตลอดเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะคะ ที่ช่วยสมทบทุนค่าอาหารแต่ละเดือนมาให้พี่ เดือนนี้ก็มีคุณสุภัตรานะคะ 4,000 บาทนะคะ แล้วก็น้องแอนไปเจอพี่ที่งานหาบ้านที่เซ็นทรัลนะคะ ก็ให้มา 1,000 บาท น้องยุ้ยให้มา 200 บาทนะคะ แล้วก็ คุณตั้มค่ะ ก็ประจำทุกเดือน เดือนละ 500 นะคะ แล้วก็มีน้องแหม่มพัชรี 500 บาท คุณเป๊กกัลยาณี 500 บาทนะคะ และน้องชนทิชา 1,000 บาทนะคะ แล้วก็น้องชนทิชาอีกคนหนึ่ง 350 บาทนะคะ ก็ขอบพระคุณมากๆ เลยเนาะ ที่พี่มีวันนี้ได้ก็ได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนๆ นี่แหละค่ะเนาะ พี่ก็มีกำลังใจกำลังกายที่จะทำดูแลเด็กๆ เนาะ ก็ที่บ้าน 40 ชีวิตบวกๆ นั้นก็ภาระพี่เต็มๆ เลยค่ะ ไม่เคยขอใครนะคะ ไม่ว่าจะเจ็บป่วยหรือค่าอาหาร ตรงนั้นพี่รับผิดชอบของพี่เองเต็มเต็มคาราเบลอยู่แล้วเนาะ ก็เลยได้แบ่งมาให้เด็กวัดนิดหน่อย แต่ใจเต็มร้อยนะคะสำหรับเด็กวัดเนาะ ก็คลิปนี้ก็ฝากเด็กวัดไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ